นี่เรียบร้อย แกงเปอะร้อนๆเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ซื้อหน่อไม้มา3โลนะคะ โลละ30 บาทเนาะ เพราะว่าเราอยากกินแกงเปอะหน่อไม้นะคะ เราก็ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันว่ามีอะไรมั่งนะคะ วิธีทำนะคะ มี ส่วนผสมอะไร นี่นะคะ วันนี้เราจะแกงเปอะนะคะ กำลังสับหน่อไม้ อ่อนดีจังเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงเปอะนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บชะอมให้ อันนี้ก็สับก่อน อันนี้ก็จะเป็นใบยะนางที่ปลูกเองนะคะ เขาจะอยู่เลาะๆบ้าน แล้วเราต้องไปขยำนะคะ อันนี้เราก็ ขยำให้น้ำมันเป็นสีเขียว เดี๋ยวจะไปเก็บชะอมก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็แช่ข้าวสารด้วยนะคะ แช่ข้าวสาร เราต้องใส่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนชะอมที่เราปลูกเองนะคะ ในสวน ก็ชะอมก็จะมีหลายพันธุ์นะ จะมีพันธุ์ ยอดใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นพันธุ์โบราณนะคะ พันธุ์ยอดเล็ก แต่ว่าจะออกยอดได้ทั้งปี ถ้าพันธุ์ยอดใหญ่จะไม่ค่อยมียอดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะใส่นะคะ นี่นะคะ เราก็ เด็ดชะอมเสร็จแล้ว เราเอาไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก นี่ เราเอาใส่พอดีๆ นี่นะคะ เราก็จะใส่พริกนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่พริกประมาณนี้นะคะ แล้วก็หอม นี่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็สับให้หมดนะคะ อันนี้5หน่อเลยนะคะ 3 กิโล เราก็สับหมดเลยนะคะ นี่เนาะ อร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เราก็มียอดฟักทองกับฟักทองอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะต้มหน่อไม้ก่อน1น้ำนะคะ นี่ เดี๋ยวรอเขาเดือดแล้วเราก็พอนะคะ นี่นะคะ เราก็ตำเสร็จเรียบร้อยหอมพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ นะคะ เราก็ได้ใบแมงลักมาแล้วนะคะ เรียกอีกอย่างนึงว่าใบอีตู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำแล้วก็มาเด็ดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาใบ ย่านางใส่ในครกแล้วก็ตำกับข้าวสารเราเนี่ยนะคะ นี่นะ
ขายที่มือเฒ่า
มือเฒ่าก็ถ่ายเหอะจะกลัวอะไรเนาะ กระเถาแล้วเนาะ นี่นะคะ ข้าวที่เราใส่ไปนะคะ เป็นข้าวสารที่เราแช่น้ำเอาไว้ แล้วเราก็ตำ นี่นะคะ ใบแมงลัก หรือว่าใบอีตู่กับชะอมนะคะ ที่เราเด็ดเอาไว้ แล้วค่อยใส่ทีหลัง นี่นะคะ หน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทน้ำแล้วเราจะแกงได้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราล้างน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้เสร็จเรียบร้อยละ นี่นะคะกระมังใหญ่มากนี่นะคะเราก็ตำข้าวกับ ใบยะนางใส่ไปนะคะเราก็รินกองเอานะคะนี่นะคะพอเรากองแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะใบยะนางอันนี้ก็น้ำที่เราได้ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำยะนางลงไปเลยนะคะ ที่เรากองเมื่อกี้เนี่ย นี่นะคะเราก็ใส่พริกกับ ตะไคร้กับหอมที่เราตำเอาไว้ใส่ไปเลยนะคะ
แล้วก็ทำไมไม่ใส่หน่อ
นี่นะคะเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะนี่ แล้วก็รอให้มันเดือดนี่นะคะก็เป็นฟักทองอ่อนนะคะแล้วก็ยอดฟักทองเนาะที่สวนบ้านเรานะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าลงไปนะคะ เดือดผุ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 ดนี่นะคะพอเขาเดือดอย่างนี้แล้วเราจะใส่ ฟักทองนะคะลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วเราก็คนนะคะ หอมมากตอนนี้หอม3บ้าน8บ้านเลยค่ะ ก็เพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแกงเปิดเนาะ นี่นะคะพอแกงเปิดได้ที่ปรุงรสเรียบร้อยเราก็ใส่ใบ ชะอมกับแมงลักได้เลยนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็คนเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ น่ากินมาก หน่อไม้3 กิโลนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดับไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยนี่หม้อใหญ่มาก นะคะ อร่อย เรียบร้อยเห็นไหมคะ น่ากินมาก เรียบร้อยแล้วนะคะมีคนมาต่อคิวกินแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้ะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ มาเด้อมาตักคนละถ้วย2ถ้วยจ้ะมาช่วยกันชิมช่วยกันกินเด้อหม้อใหญ่มากนี่นะคะหม้อ เสร็จเรียบร้อยหอม หอมปลาร้ามากเลยตอนนี้ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็ตักมาชิมแล้วนะคะ มีฟักทองใส่ฟักทองลงไปแล้วก็ยอดฟักทองชะอมนะคะ แต่ไม่มีบวบ